ให้น้องๆเข้าไปที่เติมเงินนะครับ กดไปที่ของเด็ดประจำสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยแพ็กเกจต่างๆเนาะอันนี้
Okay.
119 บาท เพชร300 เพชรแล้วก็นี่ 89 บาทนะมีตัวเคนลี่น้องแมวแล้วก็สเก็ตบอร์ดเพชร 100 เพชรนะครับผม แล้วก็ที่คุ้มๆเลยก็คือนี่กับกล่องสุ่ม skin ปืนสกาชมพู AK มังกร MP40 M4 ทองนะฮะแล้วก็มีเพชรอีก 100 เพชร 89 บาท คุ้มมากๆเลยครับผมน้องๆที่อยากเติมอะไรคุ้มๆก็นี่เลย 89 บาทเองนะครับผม ลดถึง 77%แล้วนะลุงว่าเซตเนี่ยดีที่สุดแล้ว น้องๆคนไหนอยากได้ก็ เติมเลยเติมเลยนะหรือว่าไม่มีเพชรก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวลุงไปเติมให้ <laughs> เราไปดู อีกอันนึงนะที่แบบว่า เด็ดสุดเลยนี่เลยโอ้โห สุดคุ้มเลยนะครับลดแบบลดเยอะมากนะครับ นี่เลยต้องเซตนี้เลยนี่ โอ้89 บาทเองอะครับโอ้ย10ใบ โอ้โห คุ้มมาก สุ่มเปิดอีกอะ10ใบอะครับ คุ้มเกินต้องจัดละมั้ง ก็10ใบไปเลยโอ้โหสุดยอด คุ้มสุดๆครับแล้วก็ Diamond Royale ครับอีก10ใบนะครับผม จัดไปได้ครับ89 บาทโอ้โห คุ้มสุดๆนะฮะบอกเลยครับว่า GM อะ เหมือนแจกฟรีอะครับคุ้มมากๆนะน้องๆแล้วก็ตัวละครใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าลุงจะมาทำคลิปให้นะน้องๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยสุ่มตัวละครใหม่นะครับผม